ก็เลยเกสักคือตุโลให้ขอเลิกวิทยาลัยการอาชีพป่าซางโจเลออากชอตแลเกพุซาอัตาโอมูเลอัตาโตปะ สมัยเดอเทคโนโลยีดิจิทัลโอทอคีเนโพซาเลสาโอทอโจเลสายอาชีพเลกระจ้าสาโอวิทยาลัยให้ความเสมอภาคเลตามาโลสำหรับเยาวชนเลอาขาดแคลนอัตา ตโอบาโกลเจตโอบาเมตเมบาเลอด้อยโอกาส เลโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพขั้นสูงกองทุนอัตราเพื่อความเสมอภาคเลตามาโล โอทอคีเนปกญอเลอัตาโอเนทุนสองประเภท ประเภทที่หนึ่งเนาะ ไอแกทุนแย่นี่มาโลปวชเซนี่บลด ต่อเนื่องเลิกปวสคีนี่ อากโอทอรับสมัครโพซ่าเลออโพลทอมสาม มาโลตอเลสาขางานแปรรูปอาหาร อทุนติชีเนาะฟรีค่าธรรมเนียมบลดค่าครองชีพในเฮราตลาคือเมเยปอ ประเภทที่สองเนาะอาแกทุนคีนี่อากโอทอรับสมัครปกยอเลโพลทอมหก เมดเมบาเล ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปวชเนาะฟรีค่าลงทะเบียนค่าธรรมเนียมบล็อกค่าครองชีพในเฮราตลานิเมเยปอเนาะ โลตอเลระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูงปวสเนาะ ระบบทวิภาคีและลุยสาขางาน และอโลบากำลังคนและภาคอุตสาหกรรมบลอเดสถานประกอบการ โอเวตสาขาเนเตอเนาะสาขางานเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้าเนาะ ตามาโลตาโซโลเน้นกัน มาโลเลอทักษะเนาะประสบการณ์บลอเดมาโลเปียตาลซอลุซอเช่น ตานาเปอร์โดชิชิบาคาเดเครื่องยนต์เนาะการใช้อุปกรณ์และงานช่าง ปะโอลอเตทอบาคาเดเครื่องยนต์ คีเนาะสาขาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมเนาะครอบคลุมตัดเส้นยาพื้นฐานและสาขาวิศวกรรมเครื่องกลอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้ากำลังระบบควบคุมเทคโนโลยีการสื่อสารเนาะ บลอเด อากมุ่งเน้นให้ปจพมาบาตามาเลสปอตเตอร์ในมาบาเวเลสปอตเตอร์สามารถแก้ปัญหาเลอาโอทอเลตาพิตามาปูเนาะบลอเดการออกแบบระบบ เซอเนาะ สาขางานไฟฟ้ากำลังเนาะ มาโลบาคาเลอเมอูเนาะ ช่างไฟฟ้ากำลัง การติดตั้งเมอู เครื่องกลเมอู หม้อแปลงเมอูเนี่ยเนาะ บดโปรแกรมและการควบคุมเนาะ นิวเมติก ไฮดรอลิกเบื้องต้นเนาะ เครื่องทำความเย็นบดเครื่องปรับอากาศ ลุยเนาะ สาขางานออกแบบแฟชั่นและเครื่องแต่งกายเนาะ มาโลบาคาดอการออกแบบประชาตาชาเลจูเซเจ ชาเลเจเซเจบลอเดอ ปฏิรอบแพทเทิร์นเนาะ ประวัติตั้งกอประกอบแฟชั่น เทคนิค ประชาตาเนาะบลอเดอให้ประโยชน์สู่สินค้าแฟชั่นเนาะ ปงยอเลออัตตาโอคีเนทุนไคเนาะ อบาโอเดคุณสมบัติตามเลิกกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาโอทเวเนาะ เตอเนาะ อันเดอเนอะไรได้ตะกาตะกาเน เตออาเมเสมอบาเนาะตลาตลาเนคีเนาะอเกรเชเลียเยภาคเรียนเนตจามือเซบาเนาะ เซเนาะ อบาโอเดอคุณสมบัติ ตามเลิกอโอทเว โอเดความประพฤติลาเกตัดทุนใหญ่เนาะ วิทยาลัยเนาะโอเดการอำนวยความสะดวกอันที่สุดเนเด คีเพลเพลนี่ ที่สุดโอนกจัดเดนี่บดบอร์เดอร์เนาะปมือปควาเด อากปาเจเวเนาะ เพื่อความปลอดภัยเนาะบดโอเดห้องนันทนาการห้องรีดผ้าห้องครูพี่เลี้ยงจีน ภาษาเฮโพซาปะโจโพแกปัญญาลาเกแกปัญญาลาโกลเนาะบลอเดโอเดตาแม่นี้แม่เอมีความสุขเนาะ เตทอตาบลอเดมาเกทอบาเกปะบาเนาะอากสอคลองเดตามาลออัตาโลบาเนาะ ปัญญาเลภาษาสมัครเคเนทุนไคเนาะสมัครเนสาทอเลเคอีเนาะจำนวนจำกัดเนาะครูวรพรนามเทพเนาะอเบอร์โทรเนาะศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก แปด หก เก้า ที่เราสาเลอวิทยาลัยการอาชีพป่าซางจังหวัดลำพูนการอาชีพเพื่อชุมชนวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมและความสุขเนาะตับลือ